สวัสดีครับผม สวัสดีสุขุสุขคนครับ ที่มักในการปลูกผักไฮโดรโปนิกทุกคนครับ ครับผมวันนี้หลังจากที่เลิกงานแล้วนะครับ ผมก็สิกลับมาบ้านนะครับ มาเฮ็ด OT ต่อนะครับที่บ้าน นี่แหละครับ OT ของผมครับ หารายได้เสริมนะครับ ถึงมันสิได้น้อย แต่มันก็ยังดีกว่าที่บ่ได้หยังเลยนะครับ นั่นก็คือปลูกผักขึ้นฉ่ายนี่แหละครับ ปลูกบ่หลายดอกครับ ปลูกอ่าประมาณสองร้อยกว่าหลุมครับ ครับผมหลังจากที่โซ่ต้นกล้าไปแล้วนะครับ ที่นี่ก็สิเอามาลงถ้วยปลูกนะครับ ก่อนที่จะเอามาลงถ้วยปลูกนะครับ ผมก็จะมาแยกต้นกล้าออกทีละต้นทีละต้นเอามาทีละต้นนะครับ ทีละฟองน้ำนะครับ ที่กล้ามันอยู่ในหันผมก็สิคัดเอาให้มันเหลืออยู่ประมาณ สี่ถึงห้าต้นนี้นะครับ พอที่ให้มันกอใหญ่ถ้าสมมติต้นมันหลายเกินไป มันเยอะเกินไปในถ้วยหนึ่ง มันก็จะทำให้ต้นกล้าเฮายาวนะครับ แล้วก็ยืดนะครับเฮ็ดให้ต้นกล้าออกมานี่บ่ได้น้ำหนัก ขายบ่ได้ราคานะครับผมก็สิมาแยกออกเป็นต้น อ่า สี่ถึงห้าต้นนะครับก็สิแยกต้นขึ้นฉ่ายออกมาแบบนี้จนเบิดฟองน้ำเลยนะครับ ฟองน้ำหนึ่งก็สิมีอยู่ประมาณเก้าสิบหกช่องนะครับก็สิเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับหลังจากที่แยกต้นขึ้นฉ่ายออกจากฟองน้ำแล้วนะครับ ผมก็สินำต้นกล้าผักขึ้นฉ่ายมาใส่ในถ้วยนะครับ เพื่อที่จะเอาไปลงปลูกในบ่อปลูกนะครับผมตอนนี้ก็เอาใส่ถ้วยปลูกจนเบิดแล้วนะครับ บาดที่นี่ก็สิเอาไปลงปลูกกันเลยนะครับผม ไปปลูกกันเลยครับ ตอนนี้ก็ปลูกใกล้แล้วแล้วนะครับ ไปเบิ่งตอนแล้วกันเลยนะครับผม